ปลาทั้งนั้นครับท่านผู้ชมกุ้งก็มีครับโอ้โหกุ้งก็เยอะครับเต็มเลยครับนี่ ชุดนี้ชุดใหญ่เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพาท่านผู้ชมทุกท่านลงทะเลกันอีกแล้วครับวันนี้ก็วันนี้เรามาลากอวนกันริมฝั่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพวกปลาครับพวกปลากระบอกแล้วก็กุ้งนะครับตอนนี้ก็ลากไป ชุดนึงแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานของชุดชุดแรกกันครับตอนนี้ก็ชุดที่สองกำลังลากขึ้นครับ นี่ครับเป็นผลงานของชุดแรกครับปลากระบอกครับไซส์สวยๆครับแล้วก็ จะเป็นกุ้งครับ กุ้งแล้วก็ปลาอีกหลายชนิดเลยครับไซส์สวยๆเลยครับ เดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับปลากระบอกเต็มเลยครับ ลากสองคนนะครับโน่นโน่นครับโน่นเต็มเลยครับตรงนู้น เยอะมากครับ ปลาทั้งนั้นครับท่านผู้ชมกุ้งก็มีครับโอ้โหกุ้งก็เยอะครับ เต็มเลยครับนี่ ชุดนี้ชุดใหญ่เลยครับ ปลาทั้งนั้นครับ
หมดจะหมดนะฮะ
กุ้งก็ลุยกับกุ้งกุ้งเป้ กับ เยอะเลยครับ รอบที่สองครับท่านผู้ชม ปูก็มีครับปู นี่ครับ ปลาเยอะจริงครับกุ้งนี่ไซส์สวยๆครับไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ครับ ส่วนตรงโน้นก็จะมีอีกสองคนครับก็ลากอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไป ลากกันบ้างดีกว่าครับ ติดต่อไม้ครับต้องไป รื้อข้างล่าง รื้อตะกั่วขึ้นครับ ก็ญาติๆก็กำลังเดินมาอยู่ครับ ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสักอีกรอบสองรอบครับท่านผู้ชมก็ใกล้ค่ำแล้วครับ เรื่องอะไร ลักษณะการวางก็จะวาง สวนน้ำลงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรามาดึง ตอนที่ มันนั่นอีกทีหนึ่งครับตอนที่น้ำลงมาถึง หาดทรายครับดึงมาถึงหาดทรายครับ ใช้แรงค่อนข้างเยอะครับ ปลาปลากับกุ้งนี่ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมือดูบ้างครับเดี๋ยวผมไปถ่าย ช่วงที่ปลาขึ้นอีกทีนึงครับ โอ้ย น้ำ ปลาปลาพี่
Thằng ba thằng lục ba.
โอเคครับ <laughs> เอาเลย เปลี่ยนมือนะครับตอนนี้ก็ให้ญาติญาติเขา ลากไปก่อน ปลาก็ติดเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราดูครับโน่นครับเล่นน้ำอยู่ ดีดน้ำอยู่นะครับ ติดอ่ะ น่าจะไปพันกับ ตอไม้ครับ ลากไม่ขึ้น นู่นครับปลาเล่นน้ำเต็มเลยครับ นี่ครับปลาตรงนั้นครับขาวๆนี่ครับ เต็มเลยครับโน่นโน่น ปลากระบอกทั้งนั้นครับ กดอวนเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังชักขึ้นครับ ใกล้ๆกันนี่ก็มีเยอะแล้วครับ มีหลายตัวเลยครับขาวๆหน่อย ปลาทางนั้นครับ นี่ครับ กับข้าวมื้อใหญ่ครับ มาเลยครับท่านผู้ชม เดินไปดูข้างในดีกว่าครับ นู่นครับเห็นขาวๆ ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องดึงให้ไวหน่อยครับ เพราะพวกปลาพวกนี้มันจะกระโดดครับ เต็มเลยครับ หลุดไปก็มีครับ ปลาทั้งนั้นครับ นี่ครับขาวๆมีปลาใบปอมีปลากระบอกครับ กุ้งรอบนี้เนี่ยมีน้อยหน่อยครับ ปลาหมึกก็มีครับปลาหมึก เก็บอวนแล้วครับท่านผู้ชมใกล้ค่ำเต็มทีครับก็มาสรุป ปลากุ้งกันดูครับวันนี้ก็ได้ไปเยอะครับกับข้าวนี่ครับเต็มถุงเลยครับ เต็มถุงแน่นๆไปเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากระบอกกับกุ้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมรบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ